มาชมการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนในnissanjukeกันอย่างไรกันนะครับ ถึงจะให้อยู่ท่านี้ แล้วถึงจะยก และถอดเปลี่ยนได้นะครับ เนื่องจากเดิมของรถนะครับ จะชนกับฝากระโปรง มาชมวิธีการกันนะครับ เมื่อสตาร์ทรถนะครับ หรืออยู่ในตำแหน่งไฟ on นะครับ ให้คลิกก้านใบปัดน้ำฝนขึ้น 2 ครั้งนะครับ ตัวก้านใบปัดจะค้างอยู่ลักษณะนี้นะครับทำการดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ออกไปเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนกันนะครับ เมื่อก้านอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ไม่ชนกับขอบฝากระโปรงหน้านะครับ เราสามารถยกก้านใบปัดและถอดเปลี่ยนได้เลยครับ ด้วยการกดกิ๊บล็อก แล้วเลื่อนสไลด์ลงนะครับ ตัวกิ๊บก็จะหลุดออกมาจากตัวก้านนะครับ สวัสดีครับ